ว้าววันนี้ที่เรามานะคะคืออากาศดีมากแล้วก็อยู่ริมทะเลสาบสามารถเดินรอบทะเลสาบได้นะคะเดี๋ยวตั้งแคมป์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินรอบทะเลสาบเลยค่ะ ก็ว่ามันเหงาจริงๆนะ
見ないと。
ว้าว
パパのパスワードは、うん、
นี่ค่ะดูอาหารโอ้โห
ของนวน่ากินนะ
ของนอนน่ากิน
น่ากินนะ ほらポーキンもんだよなんにや。ไม่หวง
バターチキンカレーです。
โอ้โห
やっぱり富士山、富士山だってほら。
ว้าว
パパのだけなんか
นี่ค่ะคาเลคาเลเป็น
なお食べたいほら。こっちら食べてみるか。
ฟูจิซัง
富士宮、富士宮焼きそば。
ของของพ่อแว่นนะคะ
富士宮焼きそば。
สามคำหมด
ไม่นะไม่สาม
ノアは、ノアはなんだ
โอเคนี่ก็เองมาแล้วนะ
นวลพ่อ
パパ、この箸おかしい。
พ่อ
อืม
พ่อ
อืม
ค่อยๆกินแล้วก็ดูฟูจิซังไปด้วยสิ แพงนะ
โอ้
อร่อยหรือเปล่าล่ะ
<laughs> อร่อยหรือเปล่าคะ
โอเค
อืม
กินแล้วก็ชมวิวฟูจิซัง อือหือ
ของเมน่ากินกว่า
อืมน่าอร่อย
อือหือ
อืม ไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อวาน
คือตอนนี้เรามากินมื้อกลางวันใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย เราค่อยทำของเราเอง
มาที่
อือหือ
ผมไม่แพงนะ
作ったらシチュー作っちゃうかな。
อือหือ
そうだね、シチュー作ってカップラーメン食べるの。
อืม อันนี้อร่อย
カップラーメンはじゃあ何なの？
อืม
なんだ
อร่อย กินไปแล้วก็ดูภูเขาไฟฟูจิไปค่ะ
じゃあシチュー終わったら食べるカップラーメン。
ว้าว ใหญ่มาก ใกล้ไปนิดนึง
朝ごはん。
โอเค <laughs>
カップラーメンじゃあ何なの？
เช้าเช้ากลางวันเย็นอะเดินได้นะที่เนี่ย
เดินได้ดิแม่ก็จะเดิน แม่ก็จะเดินรอบๆออกกำลังกายนี่แหละ
อืม
อื้อหือดูสิพ่อกินกี่คำแล้ว
แม่กิน
จะหมดแล้วของพ่ออะ
うん、金牛。
<laughs>
มัน美味しいよ。
うん。
食べてみる。
ร้านเนี้ยค่ะ ให้น้อยมากเลย ให้น้อยมากเลยก็เลยนี่ค่ะ
ママ何
สั่งซาลาเปาเพิ่มกันอีก ให้น้อยอะกินไม่อิ่ม <laughs>
いらない？
หน่าไม่ชอบ ของพ่อแว่นเป็นซาลาเปารสพิซซ่าค่ะ ของแม่แหม่มรสหมูสับ
เดี๋ยวจะกินนี่คือมันของแม่
うん、どうぞ。
นะจะกินซาลาเปาแม่อีกแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อากาศดีมากๆเลย ก็เลยมาเดินเล่นนะคะ รอบทะเลสาบค่ะ รอบนี้ใช้เวลาประมาณเอ่อสามกิโลนี่ไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ อากาศดีมาก พาพี่จิมาด้วย
แม่จ๋าจะมีเป็ดอยู่อ่ะน่าจะดูเย็นนะ
<laughs> เป็ดอยู่โนอาบอกว่าเป็ดอยู่ในน้ำเนี่ยน่าจะตูดเย็นนะ เห็นเป็ดไหมคะ <laughs> อันไหนพ่อลูกถ่ายกันค่ะอาถ่ายหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อย อันหนึ่งสองจ้ำอายืนดีๆเลยลูกมองกล้องหนึ่งสองสามอ่ะจุ๊บพี่จิหนึ่งสองเอ้ยจุ๊บ <laughs> โอเค
取るぞ。
อ่าอิจิโร่
ほら。
อิจิโร่มองพ่อก่อน
あ、一度見ろ。なあ。いやな、待ってろ。ได้ละ
หนาว
อ๋อมุมนี้ก็สวยมากค่ะ ว้า ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ทะเลสาบที่เราเดินวนกัน ไอ้ไอ้เจ้าโนอะ โอ้โห ฟ้าแบบว่า ฟ้าวันนี้คือสวยจริงๆ โอ้นี่ค่ะ เราเดินมามุมนี้แล้วนู่น แคมปิ้งเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ ดูดิ เราเดินมามุมนี้แล้ว ตรงนี้เขาก็ตกปลากันด้วยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยน้ำสะอาดมากเลย เขาก็ตกปลากันด้วยค่ะ
いちら。
มองกล้อง
いちろ、あんこんこん。โอ้โหพ่อจ๋า いちら。
ทำเป็นวิดีโอก็ได้นะ
อืม วิดีโอพ่อแม่กับอิจิระไปที่นอนเลยนะฮะ น่ามาอิเตคอยฮะ
เอ้ยน่า
ไปฮะฮะไป อืม บรรยากาศดีมากเนาะ
มันไหวกินใจ
สาวพ่อแว่นค่ะกันนวลโอ้โหกำลังเอากล้องไปถ่าย ภูเขาไฟฟูจิ สวย นี่ค่ะเดินมาครึ่งทางแล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ โอ้นี่ค่ะดู เดินผ่านตรงนี้มีป่าต้นสนเนี่ยค่ะ เย็นอยู่แล้วก็เย็นเข้าไปอีก <laughs> ไป
ถ้ามามาก็ดีนะ
อืมใช่มาพักที่แคมปิ้งที่นี่นะคะทานุกิโกะเนี่ย ก็ดีสำหรับที่เอาน้องหมามาด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยเดินรอบเที่ยวได้แบบนี้เลยค่ะ สามกิโล โอ้
うるさいや。
ที่ไหนตกใจหมดเลย
うん、
โอ้นี่ไหวอยู่ไหมเนี่ย
ไม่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 ใช่ที่นี่เลย
แจ้งเตือนแผ่นดินไหวค่ะดังโทรศัพท์ทุกคนในแถวเนี้ยดังหมดเลยอะ ตกใจ นี่ค่ะอากาศก็ เนี่ยค่ะเริ่มเย็นแล้วนะตอนนี้ก็เตรียมนะคะนี่จะทำ กับข้าวกินกันแล้ว <laughs> วันนี้นะคะเราจะตั้งเนี่ยเข้าไปข้างในเต็นท์นิดนึง ที่ทำอาหารเพราะว่าอากาศหนาวค่ะแล้วตรงนี้เราก็จะทำการลมนะคะ นู่นพี่จิอยู่ข้างในนี่ค่ะ แม่หมักไก่ละหมักไก่จะทำไก่ย่างแล้วพ่อแว่นจะทำสตูนะคะแล้วก็จะทำแบบว่า นาเบ้แบบเกาหลีด้วยนะคะ
แม่จ๋า
จ๋าลูก
มันดูนี่สวย
อะไรนมเหรอ
เออนมอ่ะกินดู
ให้แม่ลองดูเหรอลูก
อืม
อืม
อาจจะไม่เหมือนกันนะ
อืม อืมอร่อยดีเนาะ
แม่จ๋าいつも飲んでる牛乳どっちが
อันนี้เข้มข้นดีนะ
อ๋อ
อืม
ชอบอันไหนวะ
อันนี้ก็ชอบนะ นี่ค่ะกินข้าวเย็นกันแล้ว พ่อแวนบอกอร่อยสุดๆ
เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะสตูสตู พ่อแวนทำสตู นุ่นชอบมาก
うん、うん、あったかいじゃない。
กินอุ่นๆแล้วค่อยกินไก่
ไม่นะ
ก็มี鍋ก็มีไอ้ตรงนี้
หนาวเว้ย หนาวที่สุดอะ
อืม อืม
うまいな。
อืม
こっち座るかじゃあ。あ、
うん。
こっち座るか、パンとに。
อืม
目が一番高いよ。
อร่อยดีเนาะเดี๋ยวหนูอ่านมานั่งตรงนี้ก็ได้ลูกมา
目が一番高い。
อืม
うん。
でも
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอืม
โอ้โห
เฮ้ยรักกันใหญ่เลย
รักโปที่สุดอะฮะ
รักพ่อที่สุดเลยครับ
うん。
こぼれた。
これ。
ระวังหน่อยสิ
でも大丈夫、この服。
ティッシュする。
この服乾くし何も汚れない服だから。
โอ้โห
あ、あ、綺麗になった。
うん。
ไฟแรงเกินไม่ได้
これ丈夫なの。
ไฟแรงเกินเอาไก่หลบก่อน
นี่เอาก็ก็สิเนี่ยได้แล้วไม่เป็นไรหรอกนี่นะ
Fire fire
จับปุจินี่เลยเออ
อืมพี่จีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะไฟมันแรงลูก
これだからな。
อันนี้อ่ะ
うん。
โอ้
ไปกินก่อนสิกินนะป้องให้มา
ค่ะอืมอืมไก่
ねって
จริงๆอะค่ะซื้อไก่มาย่างกินอย่างเงี้ยเราหมักเกลือนะ
อืม
อร่อยกว่าที่เราแบบซื้อเนื้อมาย่างอีกอะเพราะว่าเนื้อบางทีควบคุมไฟไม่ดีมันก็จะแห้งจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไก่นี่แหละ
อืมคิดว่า
อร่อยเค็มๆแทะแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคะ
อืมใช่
นี่ค่ะไก่ย่างของเรา
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนแต่อันนี้ไม่เป็นนะไม่ใช่ที่ชนะเนี่ยนะไม่ติด
ไม่ใช่ทิชชู่เหรอ
ほらなあ食べろほらはいメーカー
น้องอ่ะไม่กินเหรอลูกทำอะไรอยู่อะ
ほらな置いてから食べてほらお肉ほら
นี่ไง อ่ะพ่อทำให้แล้วลูก
ほら
カカメラの映像
置いといていいから置いといてほら。
น้องอ่ะเขาเตรียมจะถ่ายกล้องค่ะอืมอืมอร่อย
じゃあ、ポポポキン鍋な。
อืม
おいしい。
อืม
鍋あんなの頭が。
อืม
おいしい。
飲んでまい皆様。
อืม
กินไหมโอ้โหน่ากินว่ะ
อันนั้นก็ทำนาเบ้อีกนะคะเป็นแบบว่ากิมจิค่ะ
เดี๋ยวกินก็ได้
今は食べない。
อืม
ไม่กินไหม
อืม
โอ้水餃子が。เกี๊ยวซ่าแล้วก็โอ้โหผัก
อืมไก่อร่อยมากอืม อันนี้นาเบ้นะคะ แบบว่าของเกาหลีเป็นซุปกิมจิ
อันนี้เป็นมอเสียมอเสียตังหวะ
อืม อืม
ฮะอร่อยไหม
อร่อยดีนะ อันนี้น้ำซุปเขาสำเร็จมีขายตามซูเปอร์ทั่วไป่เลย
ใช
เราก็เอาแค่มาใส่ผักใส่เนี่ยค่ะ เกี๊ยว โอ้อร่อย
อร่อยจังไหม
อืม พ่อกินดิ อร่อยดีนะ
ใช่นะ
หนาวหนาวแบบนี้ค่ะ โอกาส เอ้ย อากาศแบบ
อืม
ศูนย์องศาสองสามองศากินเดี๋ยวเนี้ย
อร่อยมาก
อื้อหือ ชื่นใจนะ
แล้วก็ 水餃子
อืมอร่อย
อืมอร่อยเนาะ
อืม
อ่า
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มา
<laughs> พี่จีพ่อร้อนทำปากตลกตลกหนุนแล้วหน่อยก็กินไก่
โอ้ยอาจจะ อ่าไม่ก็กินสิอร่อยใช่ไหม
อ่า
อืมพออิ่มไกลที่สุดอืม
<laughs>
Yes
พ่อเขาทำเขาแกะไก่เนื้อไก่ให้พี่จิค่ะ
โอ้โห
อืม
優しいな
นี่ค่ะโนอาเขาเอา
อะไร ไก่จุฬาฮะ
iPad i ของเขามาถ่ายถ่ายคลิปพี่จิไว้
อร่อยนะ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่แต่ไม่จุฬานะ
กินเยอะๆเลยลูก พี่จินี่ค่ะ พี่จินอนแล้วนอนเรียบร้อย นี่ค่ะ เอ่อ แบตเตอรี่นะคะ ก็ไว้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะมีไฟใช้นะ เดี๋ยวก็จะนอนกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ พออากาศหนาวใช่ไหมคะ ก็จะใช้ฮีตเตอร์แบบนี้นะคะ
ใช้นี่ด้วย
<laughs> โนอาเขาเล่น เปิดฮีตเตอร์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้อุ่นแล้วเนี่ยค่ะ ข้างบนก็ตั้งกาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ชงกาแฟชงชากินเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยค่ะ
แม่プレゼントของขวัญของแม่
<laughs> โนอานอนแล้วค่ะ ในในเต็นท์นะคะ ตอนนี้ ประมาณ สิบสอง องศาค่ะ นี่ เราต้องเปิดพัดลมด้วยนะคะ เพราะว่าเราเปิดฮีตเตอร์ แล้วก็ต้องเปิด
นี่สิบสองคนเนี่ยกลางจนเด้อ
ต้องเปิดพัดลมด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้านอนแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นเช้าแล้ว นี่ค่ะ พี่จีก็นอนอยู่กับแม่นะ โนอายังยังนอนอยู่นะคะ เช้ามาวันนี้นะคะ ฝนตกอากาศไม่ดีนะคะ ก็เลย วันนี้มองไม่เห็นฟูจิซังเลยนะ เพราะว่าฝนตกแบบว่ามืดไปหมดเลยค่ะ กินกาแฟกันค่ะ นี่ค่ะกาแฟหอมๆเลย
เดี๋ยวนะต้องแบบนี้ ที่เราสักสี่สิบปีก็
อืมแล้วก็ค่อยเทน้ำร้อนอีกก็จะหอมมาก ค่ะแล้วก็ย่างโมจิกินนะคะบนบนโต๊ะแบบนี้นะคะ ไม่ใช่โต๊ะ
อืม
<laughs> ฮีเตอร์นะคะ แล้วเราก็จะใส่โชยุแล้วก็ปลาแห้งนะคะอ่าระวังนะพ่อ
อืม はい、おでんはいこれ。
อ่า ค่ะ ก็จะได้กาแฟดำหอมๆแล้ว นี่ค่ะ ตอนเช้ากับกาแฟหอมๆค่ะ หอมมาก อ๋อ พ่อกินกินไม่ยากนะ หอมด้วย นี่ค่ะ สุกแล้วนี่พอแว่นใส่ถ้วยเตรียมให้แม่แล้ว
ซีอิ๊วไหนนะ
ก็เดี๋ยวใส่โชยุกับปลานะ
ซีอิ๊วนี่
บริการดีมากอะค่ะ บริการเมีย ค่ะพอแว่นใส่ซีซีอิ๊วญี่ปุ่นใช่ไหมใส่ปลาแล้ว แล้วก็สาหร่ายเนี่ยนะคะ เอาสาหร่ายมาอังกับไฟแบบนี้มันจะทำให้หอมนะคะ
อืม
จะทำอาหารอะไรก็แล้วแต่เอาสาหร่ายมาอังกับไฟก่อนอย่างเงี้ยก็จะหอม โอ้นี่ค่ะ ดูนี่ค่ะยืดยืดเลยห่อ ห่อสาหร่ายเรียบร้อยนะคะ
อ่ะกินสิ
ไม่เป็นไรแม่เนี่ย เนี่ยค่ะ อือหือ
อืม
อืม อืม อืม ช่วงปีใหม่เขาจะกินกันแบบเนี้ยค่ะ อืม นี่ค่ะเช้านี้ฝนตกนะคะ นี่ยังมองไม่เห็นฟูจิซังเลยนะ ฟูจิซังหายตัวไปแล้ว
หาย
<laughs> นี่ค่ะแล้วเราก็จะกินนี่ค่ะ พอแว่นทำโอเด้งแล้วก็กินคัพราเมงแบบง่ายๆค่ะ
แม่ ต้องบอกอย่างนี้อ่ะ
นี่ค่ะกินกัน <laughs> นั่งกินในเต็นท์วันนี้ก็กิน
อืม
กินกินเล่นๆอยู่ในเต็นท์อ่ะหน่อไม่กินไข่เหรอ
อืมมา
อืม อืม ไข่อร่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คนให้ อันนี้นะคะรสซีฟู้ดของญี่ปุ่นอ่ะ อร่อยสุดแล้ว ถ้าแม่แม่จะกินคัพราเมงของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะกินรสชาตินี้อะค่ะ
น่าก็กินรสชาติอะ
รสชาตินี้อร่อยสุดเนาะ
รู้ไหมคะ แม่ขอแย่งขับปลามันไก่เดียวค่ะ
<laughs> ฟังฟังโนอารู้เรื่องไหมโนอาบอกว่า รู้ไหมคะแม่แย่ง คัพราเมงของหนูอะสองครั้งแล้วแบบนี้
อย่า
แม่แย่งหนูตอนไหนแม่จำไม่ได้เลย หืม
แม่เป็นโอบาจังเดียวก็เลยจำไม่ได้นะแม่แก่มากเกินไปอ่ะ
โนอาบอกว่าแม่แก่มากเกินไปก็เลยจำไม่ได้ อร่อยไหมร้อน อร่อยไหม
อืม แม่กินอันนี้ก่อนสิ
ทำไมอ่ะ <laughs> โนอาชอบ คนที่ชอบกินราเมงจะจะอ้วนนะ อืม
ห้ามบอกอย่างนั้นน่ะ นะ เออห้ามสิ
ไม่หมดหรอกกินนิดเดียว
ถ้ากินเยอะอาจจะดีนะ
<laughs> อืม
อืม
อืม รสชาติดีเนาะ อันนี้ก็เป็นวิวฟูจิซังยามเช้านะคะของวันที่สองค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บเต็นท์แล้วก็กลับแล้วนะคะ มีคนมาตกปลาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเก็บของที่จะกลับนะคะ โนอายังนอนกับพี่จิอยู่ค่ะ <laughs> ก็เริ่มแพ็คของกันแล้วค่ะ ค่ะเก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่รถรุ่นโนอากับพ่อแบนไปนู่นแล้วค่ะ ยังโชคดีนะคะที่วันแรกที่เรามาฟ้าสวยมากเลยเนาะ แถวฟูจิซังนะคะ ดูค่ะดินดำมากเลยเพราะว่ามันเป็นแบบภูเขาไฟเนาะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าปลูกผักจะงามไหมเนี่ย ดินดำแบบนี้น่าจะงามเนาะ
寂しく感じちゃうだとか、そういった人間関係の中でなんか寂しさですとか辛さを感じるときに、やっぱりこのすごい実感されるところがありますね。
พี่จินอนทับหัวน้อง
高齢者の悩みっていう
ไปแล้วนะฟูจิซั บายบายนะคะ <laughs> มาเที่ยวสนุกเลย มีโอกาสไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.